รู้ไหมคะ พื้นที่ดาดฟ้าของตึกแถว ไม่ควรปล่อยทิ้งร้างไว้นาน เพราะเวลาที่ฝนตก อาจทำให้น้ำรั่วซึมไปถึงชั้นล่างได้ เราจึงควรทำพื้นกันซึม หรือไม่ก็หลังคา เพื่อคลุมพื้นที่ดาดฟ้า วันนี้บริษัทรวมหลังคา 888 ขอเสนอ งานหลังคาดาดฟ้าพร้อมต่อเติมเป็นห้อง และงานเทกันซึมพื้นที่ดาดฟ้า มีรายละเอียดดังนี้ งานหลังคาเมทัลชีทแบบ PU โฟม 1 นิ้ว ขนาด 8 เมตร คูณ 9 เมตร โครงสร้างทัดใช้เหล็กกล่อง 2 นิ้วคูณ 2 นิ้ว ถักด้วย 2 นิ้วคูณ 1 นิ้ว ตั้งเสาเหล็ก 4 นิ้วคูณ 4 นิ้ว วางแปด้วยเหล็ก 2 นิ้วคูณ 2 นิ้ว มุงแผ่นด้วยแผ่นเมทัลชีทยี่ห้อบูสโค ที่ผลิตจากประเทศออสเตรเลีย และฉีดด้วย PU โฟมหนา 1 นิ้ว หลังคาเมทัลชีทเป็นหลังคาที่สามารถกันความร้อนได้ถึง 100% เนื่องจากมี PU โฟมเป็นฉนวนกันความร้อน และยังทำให้ลดเสียงดังได้มากขึ้นอีกด้วย ผนังก่ออิฐมวลเบา พร้อมทำฝ้าต่อเติมจนแล้วเสร็จ และลงน้ำยากันซึมส่วนที่เหลือให้เรียบร้อยตามขั้นตอน ฝากติดตามบริษัทรวมหลังคา 888 ด้วยนะคะ หากสนใจปรึกษาเรื่องหลังคา ติดต่อผ่านช่องทางนี้นะคะ